สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องแม่แพรว แม่แพรวแล้วก็น้องนาริตา น้องโตเกียวพี่น้อง แม่แพรวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ้า น่าฮัก น่าฮัก เพิ่นก็ใส่เสื้อชุดคู่แม่ลูกพี่น้อง น่าฮักคัก พร้อมลูกๆ สามคน สอง สามคนพี่น้อง สามคนเพิ่นละพี่น้องจ้า แม่มาทำงานก่อนนะลูก ออกบ้านมาก็คิดถึงละ ชุดครอบครัวสามเต้า แม่นพี่น้อง น่าฮัก น่าฮักพี่น้อง น้องนาริตา น้องโตเกียว น้องโตเกียวก็ใหญ่ทันหมู่แล้วพี่น้อง น่ารักคัก FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์หน่อยน้อง เพิ่นก็ไปทำการแสดงคนหลายหลายพี่น้อง มื้อนี้แม่เจ้าภาพเพิ่นขอลำเรื่องพี่น้อง ยายนิวก็ไปเฝ้าไลฟ์สดหัวแต่ออกมาว่าหั่นล่ะพี่น้อง เฮ็ดคลิปวิดีโอม่วนม่วนพี่น้อง เข้าไปเบิ่งเด้อ แม่แพรวลาวก็ไลฟ์สดพี่น้อง น่ารักมากค่ะ FC หลายๆท่านก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้อง ส่งหัวใจให้รัวๆเลยพี่น้องจ๋า น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารัก ชอบกางเกงแม่แพรวมากค่ะ แม่นพี่น้อง แม่แพรวลาวก็หุ่นดีเนาะพี่น้อง น้องนาริตา น้องโตเกียวพี่น้อง โอ้ย ตาฮักคักพี่น้องจ๋า น่ารักอบอุ่นที่สุดเลยค่ะแม่ลูก พี่น้อง กำลังใจของแม่แพรวน่ารักที่สุดเลยเนาะพี่น้องจ๋า ในความรู้สึกค่อยอยากเห็นอีกคนเด้เนาะ สันพี่น้อง น่ารักที่สุดเลย กะเพิ่นกะต่างคนต่างทำงานหาเงินเพื่อลูกเนาะพี่น้อง กะสู้ๆไปเนาะพี่น้องจ๋า หลงรักขึ้นทุกวัน น่ารักที่สุดเลยค่ะ แม่ลูกน่ารักที่สุดเลยค่ะ พี่น้อง FC ส่งหัวใจให้แม่ลูกรัวๆ พี่น้อง น่าฮักหลาย น้องนาริตาก็เป็นตาฮักพี่น้อง ยามขึ้นเวทีร้องเพลงกับแม่พี่น้อง น่าฮักคักพี่น้องจ๋า วันเกิดกะมาตะผ่านไป 4 ปีพี่น้อง เก่งคักน้องนาริตา น้องโตเกียวแม่พี่น้อง 4 ปีแม่ร้องเพลงเทิงเวทีได้แล้ว ยายนิวก็เงิดเก่งคักเนาะพี่น้อง หมู่เจ้าว่าคือยายนิวบ่ ขาดไปค่ะ น่ารักที่สุดเลย พ่อก็ไปทำงานพี่น้องจ้า สู้ๆจ้าแม่แพรว น่ารักที่สุดเลยค่ะ คุณแม่สวย แม่แพรวลาวสวยคักอีหลีเนาะพี่น้อง น่ารักทั้งแม่ เป็นทั้งแม่เป็นทั้งพ่อให้ลูก สุดยอดมากค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ น่ารักทั้งสามเต้าเลยค่ะ พี่น้องจ้า FC หลายๆท่านก็ส่งหัวใจให้คุณแม่แพรวรัวๆ พี่น้อง น่ารักมาก แป๊บๆ โตเกียวก็ทันพี่นาริตะแล้ว รู้ทุกอย่าง ทำเป็นเนาะเกียว แม่นพี่น้องจ้า น้องโตเกียว คราวเดียวใหญ่ทันพี่นาริตะแล้วอีหลีพี่น้อง ว่างใดๆนั่น ป้าแจ๋วลาวก็โพสต์นั่น น้องนาริตะก็ร้องเพลง เสี่ยเกียวลาวก็ร้องนำพี่น้อง น่าฮักคักพี่น้อง แป๊บเดียวก็เป็นบ่าวแล้วพี่น้อง ผู้ชายของแม่แพรวหล่อที่สุดเลย แม่นอีหลีพี่น้องจ้า เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสวยขึ้นทุกวันเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลย แม่นพี่น้องจ้า FC ก็ส่งหัวใจให้แม่แพรวรัวๆเนาะพี่น้อง ก็ขอให้แม่แพรวสู้ๆ เฮงๆ ปังๆ รวยๆ เด้อจ้าเด้อ ไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ตลอดไปจ้า พี่ๆ น้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you.